สวัสดีค่ะ วันนี้แปมพามาชม Toyota C-HR ค่ะ รถตัวท็อปสุดค่ะ ปี 2022 ค่ะ เครื่อง 1,800 ซีซีค่ะ คันนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ พร้อมการรับประกันส่วนที่เหลือจากป้ายแดงด้วยค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมรถรอบคันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยค่ะ แปมพามาชม Toyota C-HR ค่ะ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยค่ะ Hybrid Premium Safety ค่ะ คันนี้จะเป็นปี 2022 ค่ะ รถคนไหนที่ชอบรถสไตล์อเนกประสงค์ค่ะ ต้องมาชมรุ่นนี้เลยค่ะ สเปครถรุ่นนี้ค่ะ Black Roof นะคะ ลายของล้ออลลอยค่ะ ความอเนกประสงค์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ กับ Toyota C-HR รุ่นนี้ค่ะ ตัวท็อปสุดฟังก์ชันอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบเลยค่ะ แถมรถคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ รถอเนกประสงค์สไตล์ SUV ค่ะ เครื่อง 1,800 ซีซีค่ะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยระบบไฮบริดมารองรับด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ แฮชแบ็กที่มาพร้อมกับความสปอร์ตค่ะ ประตูฝั่งคนขับค่ะ มีการเล่นของตัวแผงประตูด้วยนะคะ สวิตช์ควบคุมค่ะ ด้านคนขับค่ะ พุชสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ multifunction ค่ะ หน้าปัดค่ะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 25,815 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะ เครื่องเสียงเชื่อมต่อ USB AUX ค่ะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ บลูทูธไปในตัวค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นแบบถุงค่ะ เพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตในตัว เบรกไฟฟ้านะคะ เบาะแถวหลังค่ะ เบาะหลังสามารถพับได้นะคะ เชื่อมต่อห้องสัมภาระท้ายค่ะ ได้สองด้านเลย ที่กว้างที่นั่งยังกว้างค่ะ ยังเหลือนะคะ นี่ค่ะ ใครที่บอกว่าหลังคา C-HR ต่ำไหมนะคะ ยังเหลือค่ะ ความอเนกประสงค์มุมที่วางแก้วค่ะ ฝั่งประตูด้านหลังสองด้านนะคะ ห้องสัมภาระท้ายค่ะ ก็ยังเก็บของได้กว้างขวางค่ะ แล้วก็มีแผ่นกั้นห้องสัมภาระท้ายค่ะ เวลาเราปิด ค่ะ ใครสนใจจับจองหรือมาทดลองขับก่อนได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการซื้อขายกันนะคะ หลังจากได้ชมรถรอบคันทั้งภายนอกและภายในค่ะ รถ C-HR Hatchback รุ่นนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปค่ะ Hybrid Premium Safety ค่ะ ปี 2022 ค่ะ ซึ่งใช้เพียงแค่ 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันส่วนที่เหลือจากป้ายแดงนะคะ คันนี้สนใจมาได้เลยค่ะ แคมเปญพิเศษค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0.99 ค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกผ่อนสบายๆ ได้ถึง 84 เดือนค่ะ และมาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยค่ะ พิเศษแบบนี้ไม่มีที่ไหนค่ะ ต้องมาชมรถได้เลยค่ะ ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชนะคะ